สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ ตู้กาแฟหยอดเหรียญนะคะ รุ่น 8 เมนูนะคะของ 7 Day Coffee ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งมีการพัฒนาฟังก์ชันขึ้นมาจากเดิมเนี่ย 7 Day Coffee เนี่ยเขามี 4 เมนู ซึ่งก็ถือว่าล้ำหน้าอยู่แล้ว ในช่วงก่อนนะคะ ตอนหลังเนี่ยก็มาปรับอีกนะคะ ปรับขึ้นมาอีกเป็น 8 เมนู แล้วก็เพิ่มเสียงพูดเสียงเพลงได้นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันตัวรับแบงก์ก็ได้ หรือว่าติดระบบจ่ายเงินด้วย QR Payment ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวตู้จะรับทุกเหรียญนะคะ แล้วก็ตู้รุ่นนี้จะสามารถมีทั้งเมนู 10 บาท แล้วก็ 20 บาทได้นะคะ ตั้งได้ เดี๋ยวลองใส่ดู ใส่เหรียญ10 นะคะ แล้วกดเอสเปรสโซ่ จะเห็นว่าเวลาที่แก้วตก
สวัสดีค่ะ กรุณาใส่เหรียญตามราคาเครื่องดื่ม
ก็จะมีแสง
และเลือกเมนูที่ท่านต้องการ
นะคะแล้วก็มีเสียงพูดพร้อมออกมา
เครื่องดื่มของเราชงสดใหม่ทุกแก้ว กรุณารอสักครู่ค่ะ
เสียงพูดอันนี้ปรับ volume ได้นะคะ จะหรี่ให้ดังหรือว่าจะหรี่ให้เบาก็ได้ พอเสร็จปุ๊บเราก็ดึงแก้ว พอเราดึงแก้วนะคะ ไฟก็จะดับแบบนี้นะคะ แล้วก็มีประตูบานเล็กๆ ป้องกันฝุ่นให้เราด้วย ทีนี้เดี๋ยวลอง หยอดเมนู 20 บาทดูนะคะ ตู้กาแฟตัวนี้นะคะ จะมีเมนูทั่วไปก็คืออย่างเช่นเอสเปรสโซ่กาแฟดำโกโก้ชานมนะคะ แล้วก็มีเมนูพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก 4 เมนูก็จะเป็นมอคค่า coffee tea choco tea แล้วก็ dark chocolate ซึ่งเป็นเมนูใหม่นะคะ หาทานยากแล้วก็รสชาติอร่อย ซึ่งราคาจะตั้งไว้ที่ 20 บาท เดี๋ยวลองกดดู เวลาเราหยอดก็จะมีเสียง โอเคค่ะ 20 แล้วนะคะลองกดดู
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะแก้วก็จะตกลงมา
กรุณาใส่เหรียญตามราคาเครื่องดื่ม และเลือกเมนูที่ท่านต้องการ เครื่องดื่มของเราชงสดใหม่ทุกแก้ว กรุณารอสักครู่ค่ะ
กรุณารอสักครู่ค่ะ พอเครื่องขึ้น P.00 ลูกค้าก็ดึงแก้วออกได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ เราก็จะมารีวิวด้านในตู้แล้วก็ตัวโครงตู้ให้ดูนะคะ ว่าเป็นวัสดุอะไรยังไงนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการรีวิวนะคะ ตัวตู้ด้านในนะคะ ตัวโครงนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ หลายท่านอยากเห็นนะคะ ก็คือตัวตู้นะคะ ตัวโครงเนี่ยทำจากเหล็ก นะคะ อย่างดีนะคะ แข็งแรงเป็นงานเฟอร์นิเจอร์เหล็กนะคะเป็นการพับเหล็กขึ้นรูปนะคะ แล้วก็มีประตูนะคะ เปิดให้บริการ1ชั้นเป็นอะคริลิกอย่างหนานะคะ แล้วก็ มีประตูบานหน้าเต็มๆอีก1บานนะคะ สำหรับเปิดที่จะเอาเครื่องเข้าออกอย่างนี้นะคะ ด้านในเครื่องนะคะ ในโครงก็จะมีไฟ LED ซึ่งอันนี้ตั้งเวลาเปิดปิดได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกว่าอยากให้ไฟตรงนี้โชว์ตอนกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ ซึ่งเราก็จะมีชุดปลั๊กไฟแล้วก็ชุด ออโต้นะคะ เปิดไฟอัตโนมัติอยู่แล้วข้างในแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่าง ตู้ตัวนี้จะเก็บถังไว้ด้านล่างนะคะ ถังเป็น นี่นะคะ ซึ่งในด้านในนะคะ สามารถใส่ถังได้2ถังเลยนะคะ แต่ว่าในนี้เราใส่ไว้1ถัง แล้วก็มีช่อง นี่นะคะสำหรับใส่แก้วหรือว่าใส่วัตถุดิบอะไรก็ได้ แล้วจะเห็นช่องตรงนี้ไหมคะ อันนี้เราทำไว้สำหรับว่าถ้าเกิดว่าจะติดกล่องรับแบงก์ก็สามารถที่จะเปิด แล้วก็ใส่ตัวรับแบงก์ได้ ใส่กล่องรับธนบัตรได้ตรงนี้นะคะ ตัวเป็นเหล็กนะคะ เหล็กอย่างดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูด้านในเครื่องนะคะ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หลายคนสงสัยว่าเขาทำ8เมนูได้ยังไง ก็คือวิธีเปิดก็เปิดอย่างนี้นะคะ ด้านในจะมีโถวัตถุดิบ 4 โถแบบนี้ แต่ด้วยความที่เป็นโปรแกรมเฉพาะของ 7 Day Coffee เนี่ย เขาสามารถที่จะผสมผสานนะคะ ผงเครื่องดื่มทั้ง 4 โถเนี้ยให้ออกมาเป็น 8 เมนูได้ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของ 7 Day Coffee เท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ย รุ่นนี้จะใส่แก้วได้ถึง 120 ใบ แถวละ 60 ใส่ได้ถึงขอบประตูเลยค่ะนะคะ แล้วก็ตัวปัดถาดเนี่ย ปัดแก้วเขาจะปัดเองอัตโนมัติ แล้วก็จะมีตัวนับยอดขายนะคะ ซึ่งเลขบนเนี่ยจะเป็นยอดขายของเครื่อง ซึ่งสามารถรีเซ็ตได้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจ นะคะ อยากจะเป็นเจ้าของตู้กาแฟ 7 Day Coffee นะคะ รุ่นดั้งเดิมนะคะ รุ่นยอดนิยมตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สินค้าของเรานี่พร้อมส่งเสมอนะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาคุยที่เบอร์ 0979982727 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ